สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีตอนสายๆนะครับเนาะ
ของวันที่สิบแปด
วันพฤหัสครับ
วันพฤหัสนะจ้า
ที่สิบแปด
กะ
เดือนสิงหาคมปีหกห้าครับ
<laughs> พิกัดอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่คือเก่าเด้อจ้า
ครับผม
กะมื้อนี้ก็
วันนี้บ่าวไซสาวเน็ตครับ
มาลุ้นกันว่าสิขึ้นไปบ้านบ่าวชัยนำเนาะจ้าว่าสิได้เห็ด
ครับ
ผึ้งเห็ดหยังเห็ดแดงกอมันสิออกบ่จ้าทางโซนทางพุ่นเนาะ
ลองไปแวะพอ
เมื่อวานเราไปทางพุ่นแล้วมื้อนี้เราก็ไปทางพี้
ครับ วันอาทิตย์ผมได้ขึ้นไปสักคำเนาะพอดีมันค่ำก่อนเนาะไปปัตตันครับ
จ้า
เดี๋ยวมาปิ่นวันนี้เนาะ
ฝนตกนำเนาะจ้า
ครับ จะซื้อของไปฝาก คุณตาคุณยายด้วย ครับ
ไปเราก็จะไปรีวิวบ้านบ่าวชัยนำจ้าไป
ครับ ตอนนี้เราไปรุ่นเฮ็ดกันก่อนนะครับเนาะ ก่อยใส่เฮ็ดกันขึ้นไปนะครับ
เออเดี๋ยว ขอบคุณด้วยจ้าชุดจากพี่แวว <laughs> กางเกง นี่จ้าใส่ได้พอดีเลย
อันนี้เสื้อนี่ก็ขอบคุณนะครับ พอใส่ใส่ได้พอดี พอดีใส่ได้มันร้อนเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
<laughs> ขอบคุณจันนะครับ <laughs> ขอบคุณนักเนอะครับสำหรับพี่สาวนะครับ จากกรุงเทพเนาะ
จ้า
ครับ เอฟ ซี จากกรุงเทพ
ไปเรากลับไปเก็บเห็ดกันต่อนะจ้าไป
ครับผมไปเลยครับ
ทำบ่ได้สักดอกเด้อจ้าของมัน
นี่โชโรมากับป้าแล้วครับเห็ดผึ้งเนาะ โอ้เห็ดผึ้งบานแล้วครับ ใช้ได้อยู่นะสายเนี้ยเนาะ
ใบตองเฮา มันมีตองตึง นี่จ้าเห็ดผึ้งดอกหนึ่ง
มันมันมาเนอะ
เอ้ยเกือบแม่น ได้อยู่จ้านี่
ครับได้อยู่เนาะ
แข็งอยู่
อยู่ ไม่แข็ง
มันมันมันดอกแดงแห้งมัน
เห็นดอกครับ
อันดอกจ้านี่
สายเนี้ยหันก็หันดอกหน่อยที นี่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 เนี่ยนี่นี่นี่คือเลย
อ๋อนี่นี่นี่
มันก็แม่ แอบ พ่นสายตาเบาไซนะครับ
<laughs> คนเก็บไว้เห็นคนไทยกล่องก็สมควรเห็นแหละเนาะจ้ะ
อืม อืม ไปขึ้นกันต่อครับ โอ้
ปาด มาดอกไงดอกอ้วนคักแท้ นี่จ้ะเห็ดผึ้งทหาร
ดอกน้ำกันนะครับมันก็ล้ำเห็นเลยเนาะ
หวานหวานขมขมๆจ้ะกะล่ำอยู่จ้ะ
ครับ ล้ำแสบอยู่เนาะ เห็ดมันปูครับปูหนังกันเนาะ
โอ้มื้อนั้นสาวแนทเอาไปหมกแซ่บด้วยจ้ะติดใจละ <laughs> เนาะบ่ใช่เฮาบ่ได้กินจักเทื่อ
อืมมันล้ำล้ำเหมือนกันนะครับงอดงอดงอดเนาะ คล้ายๆกับเห็ดเนี่ยเห็ดหมูละ
อืมมัน
เห็ดหูหนู
หมกใส่ไข่แซ่บๆแต่มีบ่หลายเนาะ
อืม นี่โอเคหลายเนาะ
เฒ่านำแน่ละจ้ะนี่
บางก่อก็เท่าแล้วเนาะ แต่เนี่ยมันคุมกัน
ออกหลายอยู่แต่ว่าฝนตกถือคนเนาะ
อืม
มันก็เลย
มันตกไปเปิดเลย ขี้ดินถึงขี้เปอะไปหน่อย
เห็ดมันปูหนังเหรอ ขอบคุณแม่ถ้าไม่รีบเพิ่นผ้าเอิ้น
ห้องแต่ละตีห้องเหมือนกันเนาะ
เห็ดมันปูหนังเหรอ นี่ผึ่งทหารนี่จ้ะดอกหน่อยอันนี้
มีดอกน้อยเนาะ
อ้ออ๋อย โอ้ยเห็ดผึ้งไข่
<laughs> เอาดอกเดียวเลยนะ เม็ดตะไคร้ ริมทาง
เห็ดตะไคร้ริมทาง อืมแปลกนะมันมันสิออก อีกหนึ่งดอกจ้า เอาละเด้อจ้าบัดนี้
ละโงก
เจอไข่เห็ดละโงกข้างทาง
อ๋อ
เป็นสัญญาณที่ดีแล้ววันนี้แดดเนาะแต่เช้าเลย
ครับ
ไข่เห็ดละโงกจ้ะนี่แม่งจ้อค่ะนี่นี่
หมาหมาหมาเนาะ
ละโงกร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งกัด
ยังขาวๆซะเนี่ยเห็ดผึ้งไข่
โอ้โห ดู มาวันนี้โอ้โห
ดอกของดังงามเนาะ สามสีสามดอก
อืมจ้ะฮะ มีสามดอกนะ <laughs> ดอกหน่อยดอกหนึ่ง โอ้ยโอ้บ่ได้แล้ว
เอา ไข่
ดอกป้านตุ๊กตาหล่มลูกเนาะ นี่จ้ะ
<laughs> ดอกเดียวเนาะ
ดอกหน่อยๆมันก็ยังมีเนาะ ดอกใหญ่เกินเนาะ
<laughs>
มีดอกเดียว
ดอกเดียว นี่
ปาด
ดอก
กำลังออกมือ
ดอกงามๆเลยเนาะ
ดอกน้อยๆอยู่
แถวนี้ออกเยอะเนาะ ก่อนก่อนเอามาเน่าหมดเนาะฝนตกก็ใส่
จ้ามือนี้ดอกแข็งอยู่เนาะ
ดอกสีเหลืองงามเนาะเนี่ย
จ้า
จุ่มนี่ก็งามเนาะ
มือนี้แดดสดใส
ไข่
ไล่เก็บเห็ดตะไคร้ก็น่าจะ ทางข้างทาง ดอก ชี้หน่อย
สีน้อยเนาะ
โอ้ยเห็ดผึ้งหนึ่งดอก ปลาทอดเหลืองงามเลย
สแนตมือไปโดนหนึ่งมาน่ะ
ไหน เนี่ย เอา
ห้าบาทค่ะ
สงสัยเออนั่นถุงมือเอามาลืม
ขอแดง หนึ่งดอกครับ
งามเลยจ้ะขาว
ขอแดงครับอืมสองสี สามดอกสาม
โอ้ยดอกนี้
โอ้ เป็นอย่างไรแปลกๆ
เอ๊ะดอกนี้เป็นอีหยังนี่ขาอยู่ผีดอกอยู่ผี เอา
อ้าวแปลกๆเนาะ
แปลกๆเนาะจ้ะ ยังมันคือดำๆเนี่ย แม่งกินมันเนาะจ้ะนั่น แบ่งกัน เออนี่จุ่มนี่ ไงคัก สิออกก็ยังออกบ่หลายอยู่เนาะจ้ะมันต้องเหมือนแดดร้อนเนาะ
แดด
ออกห่างๆน้อยๆอยู่หอมละสองสามดอก
ห่างๆห่างๆครับเนาะ เห็ดผึ้งหวานครับ จีครับ จีน้อยๆเนาะ
ต้องตัดแล้ว <laughs> กำลังเตะใหม่ ลูกค้าคือสิยาวค่ะแท้
จีกำลังงามนะ
เอาหมดอ่ะจ้ะเนี่ย <laughs> สีไหนสีไหน
จีครับ เพชรดัน
จู
เห็ดปวกตาบครับ ดอกงามอยู่เนาะ ครับ บวกตาบ โอ้บวกตาบนะครับเนี่ย ดอกไงขนาดครับ โอ้ไงกันนะครับเนี่ย โอ้ ไงขนาดครับ ตะไคร้ครับ อืม งามครับ อ๋ออยู่ครับ เห็ดตะไคร้ เนี่ยเอาเยอะเนาะ ได้แล้วครับ คนตับ อ๋อฝากสาวเนี่ย
โอ้
อยู่เอาจีเอาปิ้งล้ำอยู่เนาะคนตับ เดี๋ยวเขาไปหาตอนเนาะใส่แน่เนาะ
เจ้า
ให้ปานครับ ออกดอกเดียวเนาะ สีจะงามครับ นี่ สวยครับ หัวขาวครับเนี่ย
งัดมาเป็นอุ้ย เงามันไหม น่าจะได้จ้ะละงัดขึ้นก็ได้ อืมจำ สี่ดอก อ้อมโพ่นอยู่เนาะ ดอกน้อยคือ
หน่อยนะ
<laughs> ออกอยู่ในโพ่นแต่ว่าหักออกดอกหน่อย โอ้เปื่อยหมดจ้ะเนี่ย ขามันก็แสบ หมดอ่ะ โอแดงถึงทั้งบ้านไอ้ใช่ นอกจากนี่นี่อยู่ หลังหน่อย อีกบ่โดนจ้าเดี๋ยวเพิ่นก็ออกเป็นหมูใหญ่เนาะ
อืม
เพิ่นลีลาก่อน <laughs> ดอกแรกมันก็จะออกจังซี่แหล้วจ้า ลีลาออกเทื่อละหน่อยๆก่อน
ไม่เข้าแล้วนะปล่อยแล้วปล่อย
โอ้ยดอกหน่อยหลายอยู่ อืม สวยๆ
ให้กัน
โอ้ ปิ่นมานำนี่ ดอกแดงกำ สองดอก เออดอกนึง
หวาน
แซ่บจ้ะหวานบ่ขม
ก่อแดงครับ
ห่างๆเนาะบ่ใช่
ออกห่างๆเนาะ
โอ้ยยางมาเมืองโฮมนี่กำลังเห็นนี่จ้ะ ขนาดโฮมมันใหญ่จังเลยเนาะ
กำลังออกเนาะ
อืม
ดอกนี้งาม
ดอกนี้งาม <laughs> สวย อันนี้ดอกนี้เป็นนางเอกด้วยจ้ะนี่
<laughs>
ดอกหนึ่ง
นี่เป็นอย่างพระเอกนี่
โอ้ยบ่ได้ <laughs> บ่ผ่าน
ผึ้งไข่
อืมเพิ่งไข่ ยังมีสองดอกเนาะ นี่จ้ะขาวงาม เมื่อ
มะงกหนึ่งไข่ <laughs> อ๋อไข่รักกันเดียวเนาะ
ปาด ออกผักออกแพงออกแกนเดียวจ้ะนี่โอ้โหขาว
ก่อนเคยออกตอนนี้เนาะ มาถึงบ้านแล้วครับ ฝนตกครับมาถึงเนาะ
มาถึงบ้านก็ฝนตกเลยจ้ะนี่
เออ
เดี๋ยวเห็นให้ยายปนมันนะจ้ะยายกำลังซีพริกพอดี
เออ กำลังจีพริกรอดี
ยายอยากกิน อันเนี้ยตำน้ำพริกว่ะ
ทำพริก เดี๋ยวจีเนาะใจเนาะ
เอาเดี๋ยวซื้อให้ยายตำปนก่อน
เออ ก็ผลงานของเขาตอน ไปควายนะครับเนาะ เขามาถึงก็ใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะตอนนี้เท่านี้ อืม ยายจีพริกกันนะ จับพอดีเนาะยายเนาะเดี๋ยวตามน้ำพริกนี่เนาะเดี๋ยวจี
อ่ะ
เดี๋ยวจี
ยายอยากกินเห็ดโคนปัวคือกันเหรอ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวล่างเดี๋ยวล่างให้ยาย
เอาจีเนาะ
จีเนาะ
ยายซื้อนี่มาฝากอ่ะ
นี่
นมกับโอวัลติน
นมเขาโอวัลตินลุง โอวัลตินยายน่ะนม นมของคุณตา เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไปเยี่ยมตาเนาะ
กาแฟ
เดี๋ยวเยี่ยมตานะครับ อ่ะยาย เดี๋ยวล้างเห็ดให้ยายเนาะ
เจ้า เอฟเจ้าใช่เลยเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า
ยายชวน เอฟ ซี มากินตำน้ำพริก เห็ดคนนะยายมามากินตำน้ำพริกด้วยกันนี่ค่ะชวน
น้ำพริก อ่าดิฉันขึ้นกันละ
<laughs>
ให้ลมน้ำพริกเห็ดลมอ่ะ
พริกให้ลม ให้โคนปวกเลยเนาะยายเนาะ ปวกเลยนะครับ ยายอายุแปดสิบหกแล้วครับนี่แข็งแรงอยู่เนาะ
ทำกับข้าวกินเองอยู่
เอากินเองอยู่เนาะ
เมื่อเช้าเนี่ยมาใส่ขึ้นมาเยี่ยมเป็นเทือจ้ะอาทิตย์ละสองเทือเทือหนึ่งก็มี
ครับ เดี๋ยวไปเยี่ยม เยี่ยมพ่อเนาะพ่อของพ่อใช้ไปอันนั้นไป
ไปไหนเดี๋ยวไปล้างเฮ็ดให้ยาย
บรรยากาศ ฝนตกครับนี่ ทางบ้านเราใช้ฝนตกหนักครับ อันนี้ของพ่อของเราใช้ครับนี่นะ เท่าละอายุแปดสิบแปดแล้วครับนี่ เท่าละ อืม อยู่ มือเป็นแขนมือเป็นจะสั่นๆหน่อยครับนี่ สั่นๆครับ ตากินข้าวยังครับฮะ พ่อกินข้าวยัง ฮะ เอ่อ แกงฟักอะครับซ้ำก่อน ซ้ำอยู่เนาะ <laughs> นี่พ่อของบ่าวใช้ครับนี่ อายุนักละแปดสิบแปดแล้วครับนี่
โอ้พระทุกด้านเจ็ดเลยอ่ะ
อืมครับ บ้านบ่าวใช้ครับนี่ บ้านใหม่เนาะ ไปยายครับไปตัดน้ำพริกไป ไปตัดน้ำพริกกันเลย น้ำพริกตอนนั้นกำลังล่างเห็ดอยู่ครับ ปล่อยไปเนอะ ตามยายไปครับ ตัดน้ำพริกเนาะ
ไป
<laughs> ไล่หมาหมาขวางทางครับ ยายเร็วเร็วขนาดเนาะ แข็งแรงเร็วเร็วครับกับทันเลย ก็ <laughs> ตอนนี้ล่างเห็ดครับ นี่ ล่างเห็ดคือแม่เท่าเนาะ <laughs> นี่ทำอาหารให้แม่เท่ากินครับเนาะ ล่างเห็ดกันนะเดี๋ยวเขาปิ้งนะครับเนาะเราตอนนี้ล่างแล้วแล้วก่อน นี่ดองไม่ดองครับนี่ นี่ไอ้เบาทำไว้ครับนี่
นี่เป็น ไอ้บ่าวของบ่าวชัยเนาะ เฮ็ดไว้จ้ะนี่หน่อไม้ดอง
เปิดมาได้นะครับเพราะว่า
เปิดบ่ได้จ้ะหาให้อากาศเขา
กำลัง กำลังดองใหม่อยู่เนาะครับจะทำเป็น
คือบ่ใครมีน้ำล่ะยาย ทำไมไม่มีน้ำ
ได้ห้างไง อ้าวผมอ่ะ
นี่ครับเป็นทอ
แก่ ได้ท้อ
น้ำหนักประมาณสามโลเนาะ ครับ
อุ้ยหนักขนาดเลยหนักมาก
อืมประมาณสามโลครับ
มีทอเล็กแล้วก็ ทอเล็กกับสี่สิบโลนะจ๊ะ
อืม สิบโล
ทอใหญ่ก็เป็นเศร้า
นี่
มานี่นอนมา
สามสิบ
สิบปลายสาวนะเนาะสิบสิบกว่าโลครับประมาณสิบโลถึงสามโลนะ
ท่านี้เป็นกระเฮ็ดหน่อไม้ก็นี่แหละจ้ะนี่หน่อไม้ดองกินได้เป็นปีๆเลยเนาะ
อืม น้อง น้องใส่เกลือ
ถามปีเลยจ้ะ
เกลือ ใส่เกลือเม็ดครับ
หลายชอบไง
อืม เดี๋ยวถ้ามันถ้ามันดองส้มนะครับเนาะถ้ามันส้มได้ถ้าได้อายุมันเนาะได้อายุเราจะเอามากินกันนะครับ
นี่ สมหรือยังลุง เปรี้ยวหรือยัง มันส้มหรือยัง ส้มแล้วกินได้เลยเนาะ
ส้มแล้วเนาะ กินได้เลย
อ๋อพร้อมกินแล้วอ่ะ
พร้อมกินแล้วครับเนาะ เดี๋ยวปรุงแล้วจัดการแล้วสันเนี่ยเอาไปกินเอาไปแกงใส่ ใส่ปลาดุกเนาะ ครับ
ปิดไปก่อนจ้า
ครับ ดูไปก่อน เดี๋ยวเขาจีปิ้งเห็ดเนาะอันพริกเห็ด
บนดอยก็จะมีหน่อไม้ส้ม
ครับ
ไขมันไขขยันก็นี่จ้าไปเอาหน่อไม้
ชาวบ้านเป็นทำไว้เนาะต้มดองไว้กินนะครับหน้าแรงเนาะ
เป็นปีๆ
ปีเลยครับ
กินขามปีเลยจ้ะ
ปี หนอขึ้นสูงมาแล้วครับเนี่ย
กำลังว่าสิมาหาหน่อฟางไปแกงเนาะจ้ะ สูงหมดแล้ว
สูงมาแล้วครับเนี่ย
มันบ่มีหนอหน่อยแล้วจ้ะนี่หนอตาหนอหยังก็บ่เหลือเลย
ครับ ครับ สูงมาแล้วเนาะ
สูงขึ้นหมดละจ้ะเขาเทียบลำมันละ
อีกหน่อยจะมีหนอนไม้ไผ่ครับ หนอนไม้ไผ่จะเจาะเข้าไปนะครับเราจะ เป็นห้องว่ารถด่วนเนาะสายแน่เนาะ
เจ้า
รถด่วน
เดี๋ยวเราจะมาโบ๊ะรถด่วนนี่ละจ้า
ต้นที่มัน มันเจาะมันจะ มันจะต้นมันจะเหลืองๆครับ มันจะ มันจะเป็นต้นเนาะ เราจะต้องตัดมันครับเพื่อเอาหนอนไม้ไผ่หรือว่ารถด่วนนะครับ ประมาณสองเดือนครับ เดือนสองเดือนนะครับ อันนี้ลำห้วยหลังบ้านครับหลังบ้านเบาใช้ ส่งก่อนน้ำปลาไหลลากครับนี่ น้ำยังเป็นสีกาแฟอยู่ครับนี่ ครับนี่ป่าหลังบ้าน ทางวนนี่เป็นสวนครับสวนเมี่ยง แต่ก่อนนี่เป็นมีต้นเมี่ยงต้นชาไว้เก็บกันครับ เป็นป่าทึบ นี่หลังบ้านครับ นี่ต้นกาแฟครับเม็ดกำลังเขียวอยู่ครับ จะเริ่มสุก เริ่มสุกครับบางต้นก็จะเริ่มสุกละแดงๆครับครับ ต้น เริ่มสุกแดงๆแล้วครับ ประมาณ เดือนสองเดือนจะได้เก็บนะครับเก็บกาแฟกันนะครับเนาะ ต้นนี้ส้มโอส้มโอป่าครับเนี่ย จะรสเปรี้ยวๆในเนื้อมันหวานครับ ส้มโอป่าส้มโอดอยนะครับ อันนี้ต้น ตั้งแนวห้องต้นดอกตั้งนี่นะครับนี่นี่นะ ดอกตั้งรสรสชาติออกจากขมๆครับแต่นี่มันหมดนะครับดอกมันหมดแล้วครับ หมดหน้ามันแล้วเนาะ หมดฤดูครับ กาแฟกำลังเป็นเม็ดเขียวๆอยู่ครับ ประมาณเดือนพฤศจิกาครับ เริ่มสุกครับเก็บเกี่ยวกันประมาณเดือนพฤศจิกาเริ่มเก็บนะครับ กาแฟพันธุ์อาราบิก้านะครับเนาะ
เห็นเหรอ
ชัดเจนอันนี้ ไอ้บ่าวครับไอ้บ่าวของ บ่าวใช้นะครับ เหมือนกันก็ครับนี่ <laughs> อันนี้ นี่แม่เนาะ ครับสำหรับคลิปวันนี้เขาก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนอะนะครับ ไปชมใหม่คลิปใหม่วันต่อไปนะครับ วันนี้มารีวิวบ้านตัวเองนะครับ บ้านบ่าวใช้ มีถึงเห็ดมีถึงหน่อส้มหน่อดองครับนี่
ลุงลุงบนเฮ็ดนอดองขายนะจ๊ะ
ยาย ลุงไอ้บ่าวเนี้ย
เนี่ยอ้ายคนเนี้ยเป็นคนทำ
ครับทำ ครับ ไอ้เป็นคนทำเนาะ
เป็นคนไปเอานอนบนภูเขาพุ่นจ้ะ
ไก่เนาะประมาณ กว่าจะมาถึงครับ ไม่แรงวะเนาะอืม
ใครสนใจนอส่งกะเอิ้นได้จ้า
อืมได้เนอะครับ ครับสำหรับที่วันนี้ก็ลาปีลาน้องไปก่อนเนอะ ไว้วันใหม่ๆ สบายหากินนะครับ หาเห็ด ตามป่าตามเขานะครับเนาะตามภาษาคนดอยนะครับ บ่าวสายสาวแนทนะครับ วันนี้ บ่าวเหนือพาลุยนะครับ ก่อนลาปีลาน้องกันเนอะ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบายต้องสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ยายสวัสดีเจ้า
ยาย นะครับ